ทำไมค่ายรถญี่ปุ่นในไทยถึงไม่ทำกระบะไฟฟ้าขายในไทย แต่เลือกที่จะผลิตแล้วส่งออกขายต่างประเทศก่อน เฮ้ย แบรนด์ไหนวะ หรือว่าในต่างประเทศเขาเริ่มกดดันเครื่องยนต์ดีเซลออกพอดีไปเห็นรถที่กำลังผลิตแถวพระประแดง แถวพระประแดง
ก็อีซูแหละแถวปู่เจ้าไง
ทำไมอ่ะทำไมล่ะทำไมไม่ขายในไทยก่อน
ก็รถดีเซลมันขายดีอ่ะ
คุณเคยเห็นตลาดไทยเอากระบะไฟฟ้าไปใช้ยัง
พี่ดูพี่ไปดูอีซูซูดีเซลไอ้ 1.9 All New
อุ้ย
Max Force
อุ้ย อุ้ย
2.2 วิ่งกันเกลื่อนเลย
โอ้
มิวองมิวเอ็กเนี่ยคนที่ซื้ออีซูแม่งไม่เคยสนใจเลยอ่ะว่าต้องเป็นไฟฟ้าถูกว่า
ป้ายแดงกันด้วย เออ ใช่
แล้วซื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยซื้อไฟฟ้าไปเนี่ยควันไม่ดำไง
เออ จูนมนตรีดีเซลอย่างเงี้ย
มันจูด
จูนจังเลย
คือมันเป็นคนกลุ่มที่เล่นแบบเครื่องยนต์สันดาปดีเซลต้องการความทนทานต้องการการดูแลไม่จุกจิกไม่ต้องอยู่กับซอฟต์แวร์มันเป็นกลุ่มแบบนั้นอยู่อะครับ
อืม ต้องการการแต่งการขับขี่ในสไตล์ตัวเองที่ไม่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์
แต่แน่นอนว่าวันนี้เขาก็ต้องมี way ในการที่แบบมองอนาคตว่าอ่ะอีกหน่อยถ้ามันมีการควบคุมในเรื่องของมลพิษมาเกี่ยวข้อง
อืม
เครื่องยนต์แบบไหน powertrain แบบไหนที่มันจะตอบโจทย์กับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นในยุโรปเองในจีนในญี่ปุ่นในอเมริกาหรืออะไรก็ตามเนี่ยบริษัทรถมันก็ต้องอ่านเกมแล้วก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ เออ ครับ
แต่ถ้าในบ้านเราก็อย่างที่เห็นนะครับรถกระบะที่มันนิยมจริงๆก็คือเครื่องยนต์ดีเซลคุณไม่ต้องพูดถึงไฟฟ้าเลยคุณดูพวกกระบะที่เป็นเบนซินดิเบนซินหรือเบนซินไฮบริดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคนก็ไม่เอา
อืม อืม
เนี่ยคำตอบมันคือสั้นๆประมาณนี้เองนะครับ
นะครับ ก็คือเครื่องดีเซล ยังเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในไทยอยู่
คื อบ้านเรามันแทบจะ 100% เนี่ยกระบะที่วิ่งอ่ะเนี่ยแท้ง300เห็นไหมเขาก็ต้องทำดีเซลอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
คนกลุ่มนี้มันยังเชื่อในความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะที่มันไม่ต้องมาดูแลอะไรจุกจิกอ่ะ
แล้วไม่รวมภาคแบบอุตสาหกรรมที่เขายังใช้เครื่องดีเซลในการเดินทางกันอยู่เพื่อขนส่ง
ใช่อ่ะแล้วว่าขนอยู่เงี้ยคุณจะโหกำลังทำเวลาเลยตู้ทึบแม่งกำลังจะไปส่งเลยเอ้าเหี้ยไฟหมดไฟหมด
เออ อ อกเย็นวันนี้6 โมงพรุ่งนี้เช้าต้องถึง ไฟหมด ตอนตี 2กูชาร์จไปอีก
มันมาแย่งกันชาร์จเนี่ยอ้าว
ถึงกี่โมงอะ
ถูกไหมล่ะ
แต่ดีเซลแวะจุ๊บอ่ะเต็มที่เลยเต็มถัง10 ล้อแม่งแป๊บเดียว
5 ทีอ่ะ
เออ ก็ไปต่อแล้ว6โมงทัน
5 ทีอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
มันมีผลพวกนี้ด้วยนะครับ ต้องดูอีกทีนึง